สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ เดินไปจวลโต๊ะถวยไหน
លេងដល់សប្ងៃដីសើមហង
อยู่ราศีลีสบาย
เฮ้ยค่ะ เอา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตักง่าย
กินข้าวก็ไม่ขยายมัน บรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องนะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญกุศล จากการใส่บาตรด้วยกันนะครับ สะสมวันละเล็กวันละน้อย มันทำเนืองๆนะ ของน้อยๆรวมกันมันก็ คงใหญ่ วันหนึ่งในภายข้างหน้านะพี่น้องนะครับ เช้านี้พาพี่น้องมาดูทุ่ง <laughs> เฝ้ารอความหวังจากพระพิรุณพระพิรุณ ปีนี้นะ เหมือนขาดช่วง นานนะพี่น้อง พระพิรุณขาดช่วงนานไปถล่มภาคเหนือซะ เห็นน้ำไหลทะลัก นะ ตามหมู่บ้านตามชุมชนเหมือนน้ำสึนามิเลยพี่น้อง มาแรงนะที่ อำเภอปัวจังหวัดน่าน แต่แถบอีสาน ใต้อีสานบนเนี่ยได้ตกกันทั่วหน้าเป็นแถบไปนะฮะแต่อีสานใต้ตั้งแต่อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราชนะ ไปถึงโคราชก็ยังแห้งแล้งนะ เหือดแห้งอยู่พี่น้องนะครับ ก็ขอส่งแรงใจ ยังไม่ถึงเวลาเขาก็ไม่มา ถึงเวลาก็มา ไม่ต้องไปคาดคิดหวังอะไรมากมายนะครับพี่น้อง ทำจิตทำใจให้สบายนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ